สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็พบกับช่อง Dearkiko อีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้นะคะหน้ามาเต็มแล้วใช่ไหมก็คือจริงๆวันนี้เราจะมาลอง cushion ให้ดูกันนะคะทุกคนโดยการเปรียบเทียบระหว่างสองแบรนด์ก็คือจะเป็นแบรนด์ทาดา Jovina นะคะซึ่งเป็นแบรนด์ของไทยนะคะกับ Laneige ซึ่งเป็นแบรนด์ของเกาหลีนะคะทุกคนตอนที่เราทำรีวิวแบรนด์ Jovina ใช่ไหมมีคนถามว่าเออระหว่าง Jovina กับ Laneige เนี่ยอันไหนดีกว่ากันคะซึ่งจริงๆก็คือมีคอมเมนต์เดียวแหละที่ถามแต่ว่าเราก็เอออยากจะมาทำคลิปให้แล้วก็อยากจะลองให้ทุกคนดูนะคะว่าเราเนี่ยชอบอันไหนหรืออะไรยังไงมากกว่ากันมากกว่ากันนะคะทุกคนซึ่งถ้าถามเราเลยนะจากการที่ลองทั้งคู่แล้วแล้วก็ลองออกไปใช้ชีวิตข้างนอกแล้วนะคะชอบทั้งสองตัวนะคะเพราะว่าจริงๆมันตอบโจทย์คนละอย่างอะเราว่านะอาจจะมีความคล้ายๆกันบ้างในบางอย่างซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาโชว์ให้ดูนะคะในวิดีโอว่าเออเราชอบจุดนี้ของอันนี้เราชอบจุดนี้ของอันนี้นะอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวไปดูกันได้เลยในคลิปวิดีโอนี้นะคะแล้วก็คือตอนแรกเนี่ยจะมาลองแค่ cushion ให้ดูคนละครึ่งหน้าเฉยๆเนี่ยมันก็จะแบบเออมันจะธรรมดาไปไหมอะไรอย่างงี้เราก็เลยลองหาเครื่องสำอางแบรนด์ไทยทั้งหมดที่มีนะคะมาแต่งครึ่งหน้านี้ที่ใช้กับ Jovina ส่วนของ Laneige เนี่ยเป็นแบรนด์ของฝั่งเกาหลีใช่ไหมเราก็เลยหาแบบเครื่องสำอางแบรนด์เกาหลีครึ่งหน้าเนี่ยมาแต่งฝั่งนี้นะคะทุกคนก็จะได้ออกมาเป็นประมาณนี้เห็นปะมันก็จะมีความคล้ายๆกันอยู่เพราะว่าพยายามหาสีที่ใกล้เคียงกันที่สุดทุกคนไม่งั้นแต่งออกมามันก็จะดูตลกเพราะว่าเราจะออกไปใช้ชีวิตข้างนอกเพื่อทดสอบความติดทนความมันอะไรอย่างนี้ให้เพื่อนๆดูด้วยแล้วก็อันเนี้ยจะเป็นหน้าที่มีแต่ cushion เพียวๆนะคะไม่มีคอนซีลเลอร์หรือว่าไม่มีแป้งผสมรองพื้นอะไรเลยแค่ cushion กับแป้งฝุ่นนะคะก็จะเป็นยังไงบ้างก็ไปดูกันเลยค่ะอันนี้ก็คือจะเป็นเครื่องสำอางที่แบบแบ่งไว้แล้วนะทุกคนว่าฝั่งนี้นะคะจะเป็นของแบรนด์เกาหลีฝั่งนี้จะเป็นของแบรนด์ไทยนะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มแต่งหน้ากันเลยนะคะก่อนอื่นเราก็จะเริ่มที่ cushion นะคะทุกคนโดยฝั่งเกาหลีเนี่ยเราจะใช้เป็น cushion ของ Laneige นะคะทุกคนก็คือจะเป็นตัว Laneige Neo Cushion ตัวนี้ส่วนของไทยเนี่ยก็จะเป็น Jovina นะคะเดี๋ยวเดียเนี่ยจะแต่งแบรนด์ไทยเป็นฝั่งนี้นะคะแล้วก็แบรนด์เกาหลีเป็นฝั่งนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปเริ่มแต่งกันเลยค่ะ ทั้งสองตัวเนี่ยมีการใช้แล้วก็ทดสอบโดยการออกไปข้างนอกมาแล้วทั้งคู่เลยนะคะ คือจริงๆอ่ะเราชอบทั้งคู่นะอยู่ที่ว่าสภาพหน้าตอนนั้นอะเราเป็นแบบไหนมากกว่าคือถ้าวันไหนรู้สึกว่าเฮ้ยมีรอยสิวเยอะมีสิวเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่า Laneige ตอบโจทย์เรามากกว่าเพราะ Laneige มีการปกปิดมากกว่าตัวของตัว Jovina นะคะเนี่ยทุกคนอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะคือตรงนี้จะมีรอยดำใช่ไหม Jovina ก็คือยังไม่สามารถปกปิดได้ขนาดนั้นตั้งแต่คลิปรีวิวครั้งที่แล้วแล้วว่าที่เราแบบทาให้ดูนะคะแต่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนจะหาว่าโอ๊ยก็อันนี้มันเข้มกว่าแล้วมาใช้ Jovina ด้านนี้อะไรเงี้ยไม่นะทุกคนคือเรามีรอยทั้งสองข้างข้างเนี้ยเยอะกว่าด้วยตรงนี้จะเป็นเข้มใช่ป่ะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีตรงคางนะคะที่เดี๋ยวจะใช้ Laneige ในการ ปกปิดให้ดูนะคะทุกคนว่ามันเป็นยังไงบ้าง คือมันก็มีทั้งสองข้างแหละรอยอะ Jovina เนี่ยดีเรื่องการที่แบบบางเบาแล้วก็คือไม่ติดแมสติดน้อยมากๆอะแบบน้อยมากๆจริงๆทุกคนแบบติดน้อยจริงๆอะอันเนี้ยคือแบบเออไม่ติดแมสจริงที่เขาแบบเค็มๆเลยนะตอนแรกเราก็เออจะจริงหรออะไรเงี้ยแต่พอลองใช้ออกไปข้างนอกเออเออมันก็มันก็ใช่อ่ะมันก็ไม่ค่อยติดแมสนะคะทุกคนแมสแบบเดียวกันแต่ใช้ของ Laneige Laneige มีติดนะคะมีติดบ้างนิดๆหน่อยๆไม่ได้เยอะจนน่าเกลียดอืมจะเป็นประมาณนี้เนี่ยจะได้ประมาณนี้นะคะสำหรับตัว Jovina นะทุกคนเดี๋ยวมาลองดู Laneige อีกฝั่งหนึ่งนะคะคือ Jovina เนี่ยเขาจะบางเบาใช่ไหมแต่ว่าไม่ปกปิดเท่า Laneige แต่ตัว Laneige เนี่ยจะมีความหนักกว่านิดหน่อยแต่อยู่ในจุดที่รับได้แต่ว่าจะปกปิดกว่า เนี่ย เนี่ยทุกคนตรงคางอะ Laneige คือปกปิดกว่านิดนึงนะคะ มีความหนักกว่าแค่นิดนึงอะนิดนึงจริงๆ Laneige เนี่ยคือไม่แน่ใจเรื่องราคาแต่ว่าตอนซื้อเนี่ยเขาจะมีตัว refill มาให้ด้วยนะคะทุกคน เราเคยทำรีวิวไว้แล้วแหละทั้งคู่เลยคือแยกกันทั้งคู่แต่ว่าคลิปนี้จะใช้แล้วก็เดี๋ยวมาดูด้วยว่าหลังจากผ่านไปหลายๆชั่วโมงเนี่ยผิวทั้งสองด้านเนี่ยจะให้ finish ออกมาเป็นยังไงบ้างนะคะก็คือเปรียบเทียบให้เห็นกันไปเลยนะทุกคนคิดว่าจะไม่ใช้คอนซีลเลอร์นะคะทุกคนก็คือจะเอาเท่านี้เลยอะเอาให้มันแบบเห็นไปเลยว่าเออมันได้เท่านี้นะปกปิดก็คือเท่านี้แล้วก็สุดท้ายเนี่ยหมดวันเนี่ยจะการปกปิดจะยังเหลืออยู่ไหมหรือว่าอะไรยังไงนี่คือเพิ่ม Jovina นิดนึงลองบิวให้ดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ลง Jovina นะคะทุกคนส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็นหน้าที่ลง Laneige นะคะเนี่ยทั้งคู่นะจะยังมีความเงาอยู่แต่ว่าเวลาผิวที่มองในกระจกเนี่ยตัว Laneige เนี่ยจะแอบ matte กว่านิดนึงแค่แบบนิดนึงนะทุกคนแต่ว่าทาแล้วเนี่ยพอแบบจับอย่างเงี้ยมันดูเงาเงาใช่ป่ะแต่พอจับเนี่ยไม่เหนียวไม่เหนียวเลยนะคะทั้งคู่เลยนะแล้วก็ตัว Jovina เนี่ยจะมีความแบบเหลืองกว่านิดนึงอย่างที่ทุกคนเห็นเห็นปะแต่ส่วนการปกปิดเนี่ย Laneige ยังทำได้ดีกว่านิดนึงนะคะแล้วก็เรื่องของความปกปิดรูขุมขนเบอร์รูขุมขนอะไรเงี้ย Jovina ชนะนะทุกคนดูคือมันให้ผิวที่ดูสวยและธรรมชาติกว่านะคะลองดูได้นะทุกคนแล้วก็เรื่องติดแมสเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันส่วนเรื่องความคมมันหรือว่าอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวมาดูกันท้ายคลิปวิดีโอนี้นะคะทุกคนก็อย่าเพิ่งปิดวิดีโอนี้นะคะรอดูจนถึงตอนสุดท้ายอย่า skip นะทุกคนแบบเนี่ยเดี๋ยวจะมีการแต่งหน้าให้ดูด้วยนะคะก็เดี๋ยวไปแต่งหน้าต่อกันเลยนะทุกคนต่อมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้เป็นครีม blush นะคะทุกคนตัวฝั่งไทยเนี่ยเราจะใช้เป็นตัวของ โฟร์ ยู ทู นะคะ Love Me More อันนี้จะเป็นสี I Can Be the One นะคะซึ่งอันนี้จะเป็นแบบเนื้อครีมนะทุกคนซึ่งเป็นเนื้อครีมอันเดียวที่เรามีคือเราลองและเนื้อฝุ่นแบบหาที่มันเป็นของไทยแล้วมาเทียบกับเกาหลีที่เรามีอ่ะมันไม่มีที่มันเหมือนกันเลยทุกคนแล้วเราจะมาทาแก้มสีไม่เหมือนกันก็ไม่ได้ปะแต่จริงๆเนื้อครีมอ่ะก็คือ ไม่มีเหมือนกันทุกคนต้องผสมเอานะคะ คืออันนี้จะเป็นของฝั่งไทยใช่ไหมที่เราจะใช้เป็น โฟร์ ยู ทู ส่วนของเกาหลีเนี่ยจะใช้เป็นของ ทรี ซี อี นะคะทุกคนก็คือจะเป็น ทรี ซี อี Multi Pot นะทุกคนโดยจะใช้สีนี้ผสมกับสีแดงนะคะเนี่ยก็คือมันต้องผสมกันระหว่างสองสีเนี่ยเพื่อให้ได้เป็นสีนี้นะทุกคนคือแบบมันไม่ได้เหมือนมากแต่มันก็พอไปวัดไปวาได้อะทุกคนอะเดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะคะโดยจะใช้เป็น โฟร์ ยู ทู ก่อนจะแต่งเป็นของไทยก่อนนะทุกคนพวกครีมบลัชพวกเนี้ยถ้ารู้สึกว่าเก็บไว้นานหรือว่ามาใช้แล้วมันดูแข็งๆมันเกลี่ยยากๆเนี้ยแนะนำว่าให้ warm บนหลังมือก่อนนะทุกคนเพื่อมันจะได้เกลี่ยสีได้ง่ายๆนะคะไม่งั้นเวลามาทาบนหน้าเนี่ยมันจะแบบมันจะเป็นปื้นแล้วมันอาจจะเกลี่ยยากแล้วมันอาจจะเคลื่อนรองพื้นหรือว่า cushion หรือ บี บี อะไรที่แบบเพื่อนๆลงไปแล้วนะคะทุกคนก็คือให้ warm ก่อนแล้วค่อยมาเออแตะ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 บนนี้อย่างเงี้ยมันจะเกลี่ยง่ายขึ้นนะคะทุกคนเดี๋ยวของ ทรี ซี อี เนี่ยเราจะมาผสมที่หลังมือก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาทาบนหน้านะคะของ ทรี ซี อี จะมีความ smooth กว่ามากๆเลยนะคะ โฟร์ ยู ทู จะแอบแข็งๆกว่าหน่อยแต่สีชัดมากสีชัดเหมือนกันทั้งคู่นะคะเนี่ยทุกคนผสมกันแล้วมันก็จะได้ประมาณนี้ของ ทรี ซี อี จะมีความแบบเข้มกว่านิดนึงนะคะแต่มันก็แบบเออน่าจะพอๆไปคล้ายๆกันได้นะทุกคนเนี่ยก็จะลง ประมาณนี้นะคะให้มันแบบเนี่ยใกล้ๆกันได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวเราจะต้องลง โฟร์ ยู ทู เพิ่มนิดนึงรู้สึกแบบพอลง ทรี ซี อี แล้ว โฟร์ ยู ทู drop เลยนะคะ ทรี ซี อี มันสีเข้มกว่าเราอาจจะเอาสีมาเยอะกว่าเพราะมันต้องผสมกันนะนะ นี่นะคะก็ โฟร์ ยู ทู แล้วก็ ทรี ซี อี ฝั่งนี้ก็จะได้เป็นประมาณนี้ ทุกคนก็คือวันเนี้ยเราจะมีการแบบโกงนิดๆหน่อยๆก็คือที่เขียนคิ้วมาสคาร่าแล้วก็อายไลเนอร์นะคะแล้วก็ที่ดัดขนตาคือสี่อย่างเนี้ยหาไม่ได้ก็เลยจะแบบใช้เป็นอันเดียวกันไปเลยก็จะไม่ได้มาโชว์นะคะว่าใช้อะไรเพราะว่ามันไม่ใช่ทั้งของไทยแล้วก็ไม่ใช่ทั้งของเกาหลีก็เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอนที่มีคิ้วแล้วนะคะเพื่อความเสมอภาคของการทดสอบ cushion นะคะทุกคนเราก็ใช้เป็นแป้งฝุ่น translucent นะคะในการทาทั่วหน้าเลยเราจะได้รู้ว่าพอหมดวันเนี่ยความมันมันแบบเป็นยังไงบ้างมันจะได้เออใช้แป้งตัวเดียวเซตเหมือนกันอะไรเงี้ยมันจะได้แบบ เสมอภาคหน่อยไม่มีการลำเอียงเกิดขึ้นว่าเฮ้ยตัวนี้คุมมันกว่าเพราะแป้งตัวนี้หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ เราจะมาลงตากันนะคะทุกคนตาเนี่ยคือพยายามหาที่มันใกล้เคียงกันที่สุดแล้วทุกคนมันจะแบบไม่ได้ใกล้กันขนาดนั้นโดยเราจะใช้เป็นของไทยนะคะก็คือจะเป็นเมลินดาอันนี้นะคะทุกคนเนี่ยเราจะใช้แค่สองสีก็คือจะเป็นสีชมพูนี่กับสีวิงวิงอันนี้นะคะเดี๋ยวจะสวอชให้ดูก่อนเปรียบเทียบกับของเกาหลีนะคะก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้คือเป็นสีชมพูที่สวยเลยแล้วเนื้อตัว shimmer อ่ะคือมันนุ่มมากเราเพิ่งลองสวอชไม่นานนี้เองเนี่ยอันเนี้ยมีความนุ่มมากเลยทุกคนดูดิแล้วสีคือ ไม่ใช่เล่นๆนะคะ ไม่ได้มาเล่นๆ เนี่ย เนื้อนุ่มมากแล้วแบบ อื้อหือ ของเกาหลีนะคะ ก็คือจะใช้เป็นสองอันก็คือตัว ทรี ซี อี อันนี้นะคะทุกคน ที่มันจะแบบมีสีชมพูสามสีนี้ แต่เราจะใช้เป็นสีอันกลางนะคะ พอคล้ายๆกันได้อยู่ เนี่ย มันอาจจะเข้มกว่านิดนึงทุกคน นี่คือหาแบบใกล้เคียงที่สุดแล้วนะคะ ส่วน ไอ Wing Wing เนี่ย เราจะใช้เป็น ทรี ซี อี เหมือนกัน ก็คืออันนี้จะเป็นสีที่ชื่อว่า Uranus นะคะ อันนี้มันจะออกทองกว่าหน่อย ของเมยลินดาเนี่ยมันจะมีความชมพูกว่าหน่อย แต่อันนี้มันจะทองกว่านิดนึงทุกคน คือมันใกล้เคียงที่สุดแล้วได้เท่านี้นะคะ หวังว่าแต่งออกมาแล้วมันจะไม่ได้ดูตลกมาก เนี่ยเห็นปะมันจะแบบ อันนี้มันจะส้มกว่านิดนึง อันนี้มันจะมีความชมพูกว่านะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราลองดูก่อน มันใกล้เคียงสุดได้เท่านี้นะคะสำหรับสิ่งที่เรามีนะ ผสมผสมกันแล้วมันอาจจะแบบเออคือคือกันก็ได้ มาลองดูกันเลย เดี๋ยวจะมาแต่งของเหมยลินดาก่อนนะคะ โดยจะใช้สีชมพูนี้ทาทั่วเปลือกตาเลยนะทุกคน นี่มาลินดาก็มีความสีชัดนะคะ เราก็จะใช้ ทาบริเวณตรงหางตาล่างนิดนึงนะคะทุกคน อยากไปหยิบแปรงใหม่ก็เลยใช้มือไปเลยละกันนี่ตรงนี้ เสร็จแล้วก็ใช้มือเนี้ยแหละทาสีที่มันแบบเป็น shimmer วิงวิงหน่อย นี่นะคะก็คือจะได้เป็นวิงวิงประมาณนี้นะคะทุกคนคือสีดีนะ แล้วก็สีแบบมีความชัดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทาเป็นของตัว ทรี ซี อี กันบ้างนะทุกคนก็จะใช้เป็นสีกลางอันนี้เลย ทรี ซี อี ก็คือจะได้เป็นประมาณนี้ทุกคน แอบรู้สึกว่าสีของ ทรี ซี อี เนี่ยมันมีความอ่อนกว่าเมลินดานิดนึงนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาลงเป็นอันนี้ทับลงไปนะ สีไม่คล้ายกันเลยอะทุกคน มีความเกือบได้ แต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกันเนี่ย ตัวเมลินดาเนี่ยมันจะมีความเป็น shimmer ที่มีความเม็ดใหญ่กว่าทุกคนดูอ่ะให้ดูเลยว่าเนี่ย shimmer มันเนี่ยจะมีความเม็ดใหญ่กว่านิดนึงนะคะ ส่วนของ ทรี ซี อี เนี่ย จะเป็นแบบละเอียดละเอียดเลยนะคะทุกคนเห็นไหม มันจะไม่ได้มีแบบ เป็นใหญ่ๆเหมือนของเมลินดานะคะ แต่ว่าสีสวยแล้วก็เนื้อนุ่มทั้งคู่ทุกคนจริงๆ ก็เดี๋ยวเราจะมา ปัด contour กันนะคะทุกคนโดยของไทยเนี่ยจะใช้เป็นแบรนด์ของ Happy Sunday นะคะ แล้วก็จะใช้ไฮไลท์ในเซตนี้ด้วยเลย contour ของ Happy Sunday เนี่ยจะมีความสีชัด ฉะนั้นทุกคนต้องระวังนะคะ ฝั่งเกาหลีเนี่ยจะใช้เป็นของ Tony Moly นะคะทุกคนก็คือจะเป็นอันนี้ อันนี้เป็นอันที่เราชอบมากทุกคนชอบถึงขั้นที่มัน มันเป็นแบบนี้แล้วอะแล้วก็คือแบบใช้มานานมากๆแล้วนะคะ อันเนี้ยที่ชอบอันนี้นะทุกคนเป็นเพราะว่าสีมันไม่เข้มเกินไป เราชอบสีมันอ่อนๆแบบนี้มันโอเคมากแล้วสีก็ไม่ได้แบบแน่นเกินนะทุกคน พอมันแน่นเกินแล้วเรารู้สึกว่ามันชัดเกินไปบริเวณหน้าเราอะไรเงี้ยมันจะแบบมันจะดูโป๊ะมากเลยถ้าสีมันเข้มเกินไปเนาะใช่ไหมการเลือกก็คือต้องควรจะเลือกสีให้มันเหมาะสมกับสีผิวเราอะนะคะทุกคนคือเราแบบเวลาแต่ง everyday เราจะชอบใช้อันนี้เพราะว่ามันธรรมชาติสีมันไม่ได้เข้มไปกว่าสีผิวเราเยอะเหมือนเราแค่ สร้างแสงและเงาให้หน้าเราเฉยๆอะไรเงี้ยเราก็เลย ชอบตัวนี้นะคะทุกคน ส่วนไฮไลท์เนี่ยฝั่งไทยก็ใช้ใน palette ของ Happy Sunday นะคะซึ่งเงามากอันนี้เป็นไฮไลท์ที่แบบ เงามากเงาเกินเบอร์ไปมากนะคะนี่เห็นไหม เงามากทุกคนแล้วก็แตะตรงจมูกตรงนี้เดี๋ยวของเกาหลีมาแตะปลายจมูกแล้วกัน จะได้แฟร์ๆของเกาหลีจะใช้เป็นของ Laneige อันนี้นะคะอันนี้เป็น Ideal Blush Duo นะคะสีศูนย์สี่ California Coral นะคะจะเป็น Blush On สีออก Coral แล้วก็เป็นไฮไลท์นะคะ อ่ะ นี่อันนี้ก็คือเงาไม่แพ้กันทุกคนเห็นปะ เป็นไฮไลท์ที่เออะทั้งคู่นะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะหน้าไฮไลท์อะไรครบและเหลือลิปสติกนะคะทุกคนลิปสติกเนี่ยเราจะใช้เป็นทั้งหมดสามแท่งด้วยกันนะคะทุกคนก็คือจะเป็นแบรนด์ไทยสองแท่งแล้วก็แบรนด์ฝั่งเกาหลีเนี่ยหนึ่งแท่งมาดูกันที่แบรนด์ไทยก่อนแบรนด์ไทยเนี่ยจะใช้เป็นของ Happy Sunday กับ Cute Press นะคะทุกคนเนื่องจากว่าเนี่ยเดี๋ยวจะเปิดสีให้ดูของ Happy Sunday เนี่ยมันจะออกเป็นสีแบบ nude nude ใช่ไหมส่วน Cute Press เนี่ยจะออกเป็นแบบแดงๆหน่อยนะคะก็คือผสมกันเนี่ยจะได้เป็นสีฝั่งเกาที่เราหยิบมาเลือกมานะคะเพราะว่าสีที่มันคล้ายๆกันเนี่ยมันแบบน้อยมากทุกคนมันคือมันคล้ายกันแต่มันไม่เหมือนกันเป๊ะถ้าเราเอามาทาแบบครึ่งนึงไม่เหมือนกันเลยมันก็ดูตลกนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองทาแบบผสมให้ดูก่อนละกันบนบนฝ่ามือนะคะว่าเออที่เราเลือกมาเนี่ยเราต้องการผสมให้มันออกมาเป็นสีนี้นะอะไรอย่างนี้ผสมกันจะได้เป็นสีประมาณอย่างนี้นะคะฝั่งเกาหลีคือจะใช้เป็นของ Eglips นะคะทุกคนเป็นสีแบบ coral หน่อยๆอ่ะ เนี่ยทุกคนมันจะมันจะมีความเข้มกว่านิดนึงแต่สีมันยังยังจะไปในโทนเดียวกันทุกคนถ้าเรารู้สึกว่า Eglips ยังเข้มไปอยู่นะคะก็คือจะเติม Cute Press เข้าไปหน่อย คือผสมกันอะมันก็สีคือคือกันอยู่ได้ได้กันอยู่ อาจจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรามาลองทาบริเวณริมฝีปากกันเลยนะทุกคน ทุกคนพอใช้มือเกลี่ยแบบให้มันฟงๆนิดนึงอ่ะมันก็จะได้เป็นประมาณนี้นะคะ ก็คือมีความคล้ายกันอยู่ทั้งสองด้านฝั่งของเกาหลีเนี่ย Eglips อาจจะมีความเข้มกว่านิดนึง แต่ก็เพื่อนๆก็สามารถแบบเออทา Cute Press เข้าไปเพิ่มได้แต่เราคิดว่าเท่านี้พอแหละกำลังเป็นลุคแบบใสๆเป็นลุคแบบของคนดีนะคะ <laughs> ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนก่อนไปนะทุกคนก็คือตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกที หลังจากผ่านไปประมาณ หกเจ็ด ชั่วโมงก็เดี๋ยวมาดูกันว่าผิวหน้าที่ได้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณหกโมงครึ่งแล้วนะคะทุกคน คือผ่านมาประมาณ หกเจ็ด ชั่วโมงแล้ว หน้าที่ได้ก็คือจะเป็นแบบนี้ มีความมีความหลุดไปบ้าง แต่ว่าผิวยังสวยอยู่นะ ของ Jovina ก็คือเป็นประมาณนี้นะคะ ส่วน Laneige คือหลุดไปเยอะมาก เพราะว่าใส่แมสทุกคน ให้ดูด้านเนี้ยจะเป็นด้านที่เลอะน้อยอ่ะ จะเป็นด้านของ Jovina ให้ดูอ่ะเนี่ย ส่วนด้าน Laneige ก็คือมีความแบบเออเลอะเยอะอยู่นะ Laneige มีความหลุดติดแมสเยอะ ส่วน Jovina เนี่ยคือแห้งติดกับหน้าไปเลยนะ จะได้เป็นประมาณนี้ หน้าคือมีความมันเงาขึ้นทั้งคู่แหละนะ แต่ว่า Jovina เนี่ยไม่ติดแมสเท่า Laneige นะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้เดียด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามวิดีโอต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้เดียก็ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย